สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆถามมานะคะ ก็เลยทำมาทำให้ดูเลยค่ะ เป็นปก เทเลอร์นะคะ เป็น ตัวตรงค่ะ เข้าเอวนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้อยู่ที่แขน3ส่วนนะคะ ให้ไซส์มาค่ะ ก็มียาวหน้านะคะ 38 ยาวหลัง 42 ไหล่ 40 นะคะ บ่าหน้า 35 บ่าหลัง 38 อก 88 นะคะ รักแร้ 41 ก็บวก 8 ไปเลยนะคะ เป็น 49 ต้นแขน 31 บวก 8 ค่ะ ก็เป็น 39 ก็ เรามาทำกันเลยนะคะ จากริมกระดาษก็ตีมาเลยค่ะ ไว้เข้ามาประมาณ 3 นิ้วนะคะ เผื่อไว้ทำปกค่ะ จากริมบนก็ตีเลยค่ะ เป็นเส้นคอ ยาวหน้า 38 นะคะ จากเส้นคอก็วัดลงมาเลยค่ะ 38 เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง 19 นะคะ เป็นเส้นอกค่ะ แบ่งครึ่ง 9 เซนครึ่ง เป็นเส้นบ่าหน้าค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวเราวัดลงมา 20 เซน เป็นสะโพกเล็กเป็นสะโพกใหญ่ค่ะ แบ่ง 10 เซน เป็นสะโพกเล็กค่ะ สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เรามาหาคอกันนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้ามา 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ตีขึ้นมา 7 เซนค่ะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ไหล่ 40 นะคะ ก็จากจุดนี้วัดมาเลยค่ะ 20 นะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ จากจุดนี้เราแบ่งครึ่งนะคะ 14 แบ่งครึ่งก็ 7 ค่ะ รอบอกนะคะ 88 88 หาร 20 ก็ได้ 4.4 นะคะ เราทำตัวหลวมเราใช้แค่ครึ่งเกตค่ะ ก็เป็น 2.2 นะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ 2.2 อกห่าง 18 นะคะ ก็ 9 ก็ตีเกล็ดไหล่มาเลยค่ะ เรามาหารอบอกนะคะ รอบอก 88 บวกหลวม 10 เซนนะคะ ก็เป็น 98 หาร 4 24 ครึ่ง เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กค่ะ บวก 1 นะคะ ก็เป็น 25 ครึ่ง เรา ไม่ได้ให้สะโพกมานะคะ ก็เป็นเสื้อตัวหลวม ก็ตีตรงๆลงไปเลยค่ะ แต่นี้บอกว่าเข้าเอวนิดนึงนะคะ เป็น ทรงเสื้อผู้หญิงก็เข้ามา1 เซนค่ะ เรามาทำที่หลังกันค่ะ ก็ตีออกมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ตีเส้นกลางหลังนะคะ จากเส้นเอวเราวัดขึ้นมาทางคอค่ะ ยาวหลัง 42 นะคะ ก็จากเส้นเอววัดมาเลยค่ะ 42 จากจุดนี้นะคะ เราตีออกมา 7 เซนค่ะ วัดขึ้นเซนครึ่งค่ะ บ่าหลังให้มา 38 นะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ 38 ก็ 19 ตีขึ้นมาเลยค่ะ 7 เซน ในจุดนี้นะคะ เราแบ่งครึ่งก็ 4 เซน แบ่งครึ่งก็ 2 เซนค่ะ เรา 2 เซนมาต่อนะคะ เราหาไหล่นะคะ จากจุดนี้ ไหล่ 40 แบ่งครึ่งก็ 20 ค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ 88 บวกหลวม 10 เซนก็เป็น 98 หาร 4 นะคะ ชิ้นหน้าเราบวก 1 ชิ้นหลังก็ลบ 1 ค่ะ 24 ครึ่งลบ 1 ก็เหลือ 23 ครึ่งนะคะ ก็ตีตรงๆลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เรามา ปรับไหล่กันก่อนนะคะ ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ตอนนี้เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ เราจะ แยกเรียบนิดนึงค่ะตีมาเส้นเอวนะคะ เส้นเอวค่ะตัดเข้ามาเลยค่ะ ได้แล้วเราตีเส้น สะโพกกับเส้นอกใหม่นะคะตีตรงๆเลยค่ะ ก็เข้าเอว1เซนนะคะ ด้านหน้าเข้า1เซนด้านหลังก็1เซนนะคะ ด้านหลังก็เข้า1เซนค่ะ ตอนนี้ได้เสร็จแล้วเราปรับไหล่กันก่อนนะคะ จากจุดนี้นะคะก็ตรงๆลงมาถึงเส้นอกเลยค่ะ ได้19นะคะ เราก็เอา เดี๋ยวเราตี หาเส้นไหล่ใหม่ก่อนค่ะ จากจุดนี้นะคะตี ออกมาเลยค่ะ ไหล่40ก็20นะคะจากจุดเนี้ย20ก็ตีมานี่เลยค่ะ บ่าหน้าให้มา35นะคะ ก็วัดออกมาเลยค่ะ17ครึ่ง จากจุดนี้นะคะเราลงมาประมาณ2เซน เราปิดวงแขน1เซนค่ะ ได้แล้วเราปรับไหล่กันค่ะ ก็จากจุดนี้นะคะถึงเส้นอก 19 นะคะ เราก็เอา 19 มาวางที่เส้นอกเลยนะคะ แล้วก็ตรงๆขึ้นมาเลยค่ะจนถึงจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะ ก็ได้ 40 นะคะ 40 ลบไป 2 เซนค่ะก็เหลือ 38 38 แบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้ 19 นะคะ ชิ้นหน้าก็ขึ้นมาเลยค่ะจากเส้นอก 19 นะคะ ส่วนชิ้นหลังก็จากเส้นอกนะคะขึ้นมา 19 ค่ะ ขึ้นอีก 2 เซนนะคะทุกตัวเป็นกฎค่ะ เสื้อจะได้ไม่หงายหลังนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรา พอ ปรับไหล่เสร็จนะคะ เราก็จะมาหา วงแขน รักแร้ให้มาอยู่ที่ 41 นะคะ 41 บวก 8 ก็ 49 เราก็จะหาวงหน้ากับวงหลังนะคะ 49 ก็ลงมาเลยค่ะ 1 เซน เป็นฉากนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นฉาก ในส่วนนี้เราใช้ไม้โค้งนิดนึงนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้าลง 1 เซน ด้านหลังก็ 1 เซนนะคะ ก็เป็นฉากไปเลยค่ะ อันนี้ในส่วนนี้เราจับ เส้นไหล่นะคะ เส้นไหล่ที่ปรับแล้วนะคะ เอาจุดตรงข้างคอเนี่ยเป็นเกณฑ์นะคะ ก็ไล่มาเลยค่ะ เราใช้ไม้โค้งวางค่ะ จากจุดไหล่นะคะก็วางไปถึงบ่าหลังเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดวงแขนนะคะ ก็ในส่วนนี้ เป็นประมาณอก 88 เนี่ยอยู่ประมาณไซส์ L นะคะ ก็จากจุด ข้างคอเนี่ยเข้ามา เซนครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งคอหลังเลยค่ะ คอหลังก็ลงประมาณเซนหนึ่งอะค่ะ วัดคอหลังไว้เลยค่ะ ตั้งใส่วัดนะคะ ก็ได้9 เซนค่ะ ตอนนี้เรามา วัดวงแขนกันนะคะ 49 รักแร้ 41 บวกหลวม 8 เซนนะคะ เป็น 49 ด้านหน้าได้ 26 49 อันนี้ได้ประมาณ 51 เดี๋ยวเราสร้างแขนก่อนนะคะ แล้วมาวนแขนดูว่าได้ไหมนะคะ แต่นี้เป็นเสื้อปก เทเลอร์นะคะ ถ้าเป็นลังเจาะ จักเนี่ยก็ออกมา2 เซน ถ้าเป็นลังผ้าเนี่ย ก็ออกมา2 เซนครึ่งนะคะ อันนี้เรา2 เซนครึ่ง จากปุ่มคอเนี่ยลงมา12 เซนค่ะ12 เซนนี่ไม่ลึกนะคะ จากจุดนี้ที่เราเข้ามาเซนครึ่ง ก็ตีตรงๆลงมาเลยค่ะ ก็จากจุดนี้นะคะคอหลัง9 เซน ก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ9 เซน เราวัดมาทางนี้นะคะเซนครึ่ง ใช้ไม้โค้งค่ะ ก็ เช็คคอใหม่นะคะ9เซน ก็ในจุดนี้ก็เป็นฉากขึ้นมาเลยค่ะ เราทำปกอยู่ที่3นิ้วนะคะ ในจุดนี้นะคะ จุดตรงนี้ค่ะ ขึ้น เซนครึ่งนะคะ ก็ตีมาหามุมนี้เลยค่ะ ตีออกมา12เซนครึ่งนะคะ จากจุดนี้นะคะวัดออกมา12เซนครึ่ง เราก็ใช้ไม้โค้งนะคะ ใช้ด้านนะคะเขาจะโค้งนิดๆ ก็จากมุมนี้เราเข้ามา4เซนค่ะ ก็จากมุมนี้ก็ประมาณ4เซนนะคะ ก็ตีออกไปเลยค่ะ ในจุดนี้ก็4เซนนะคะ4เซนค่ะ ก็ใช้ไม้โค้งวางเลยนะคะ ปกเทเลอร์ก็อยู่กลางๆนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะอยู่กลางๆ ส่วนเสื้อยาวไม่ได้บอกมานะคะ ไซส์ประมาณนี้ ก็ ยาว26ประมาณสะโพก ไม่คุมนะคะประมาณสะโพก ก็ ลง1เซนค่ะ ขึ้น1เซนนะคะ อันนี้ดูในส่วนของปกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบตั้ง กระดุมเม็ดแรกก็จะอยู่ในจุดนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นรางผ้าก็ออกจากเส้นกลาง กระเบียดนึงนะคะแล้วก็2เซน ก็จะเป็นกระดุมประมาณ4เม็ดนะคะ3นิ้ว3นิ้ว3นิ้วก็ได้นะคะ3นิ้ว ก็ตอนนี้ดูในส่วนของ ด้านหลังนะคะ เราจับ ตรงนี้ค่ะเท่ากันแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะคะ เส้นนี้ไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อตัวหลวมตัวตรงๆ เราเอาแค่ตรงด้านบนเนี่ยตรงอกเนี่ยค่ะตรงกัน ก็ไล่ลงมาเลยค่ะ ก็ตรงนี้เท่าเดิมนะคะ ขึ้นแต่ด้านข้าง1เซน อันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างแขนกันค่ะ แขนให้ ต้นแขนมานะคะต้นแขนอยู่ที่31 31บวกหลวม8เซนก็เป็น39 39หาร4 9.75 นะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ 9.75 9.75 นะคะ 9.75 ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็ลงมานะคะ 9.75 หัวแขนเราขึ้น3เซนครึ่งค่ะ ด้านหน้า แบ่งครึ่งเลยนะคะ ท้องแขนเซนครึ่งค่ะ ด้านหลังเซนครึ่งค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ก็ตีเส้นเลยค่ะ ก็แบ่ง3ส่วนนะคะกะหรือจะวัดก็ได้ค่ะ อันนี้เซนครึ่งค่ะ อันนี้ก็เซนครึ่งนะคะ ด้านหลัง1เซนค่ะ ด้านหลังเซนครึ่งค่ะได้แล้ววนหัวแขนเลยค่ะ ก็แขน3ส่วนนะคะ ประมาณ 40 หรือ 38 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสูง พับเส้นนี้เลยค่ะ ได้แล้วก็พับเส้นกลางเลยค่ะ ในจุดที่เรากิ้งออกมานะคะ ไซส์ L ปลายแขนก็จะอยู่ 12 เซน 12 นิ้วนะคะ เท่ากับ 6 นิ้ว ตีมาเลยค่ะ ก็โค้งนะคะ ก็ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ ตรงด้านหลังถ้าเขาปูดๆเราก็แต่งให้เป็นเส้นตรงได้นะคะ ก็มาวนแขนดูค่ะ ชิ้นหลัง ก็ตัวแขนขาดไปประมาณเกือบเซนนะคะ ชิ้นหน้าตัวแขนขาดไป1เซน ตอนนี้เราจะเพราะเมื่อกี้วงแขนหน้าหลังเนี่ยเราเกิน เราก็จะปรับขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยยาวหน้า 38 เมื่อกี้เราลงไปที่1เซน เราก็ ครึ่งเซนพอนะคะ ก็ด้านหลังก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็คือจากเส้นอกก็ลงแค่ครึ่งเซนนะคะ เพราะตัวนี้ยาวหลัง 38 ยาวหน้า 38 ยาวหลัง 42 ก็คือยาวนะคะ ช่วง ตอนนี้เรามาวน หัวแขนใหม่ค่ะ ชิ้นหลัง ก็ ครึ่งเซนนะคะ ตัวแขนขาดไปครึ่งเซน ชิ้นหน้าพอดีแล้วนะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ เข้าได้ ถ้าวนได้แบบนี้ก็คือไม่ต้องเดินกระตุกหัวแขนแล้วนะคะ เข้าได้เลย ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆถามมาก็ช่างก็เลย มาทำให้ดูเลยนะคะ ก็ถ้ามี อะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ